สวัสดีครับ แฟนคลับทั้งหลายนะฮะวันนี้ผมจะมาให้ข้อคิดนะครับผมเรื่องแปลกประหลาดเรื่องหนึ่งที่ได้ยินมาเอง ผมว่าเรื่องนี้ให้ข้อคิดดีนะครับอยากจะเล่าเรื่องจริงที่เป็นจริงนะอีกแง่มุมหนึ่ง นะครับ เพราะปกติการทำกฐินทานเนี่ยเป็นที่ยอมรับของพุทธศาสนิกชนนะครับว่าเป็นโคตรบุญใหญ่และมหาบุญใหญ่ แต่ทำไม เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีเคสหนึ่งที่ไปเจอนะครับเขาทำทั้งโรงทานแล้วก็ ทำกฐินแต่ยิ่งจนคุณ เฮ้ยมันมีจริงๆนะครับผมเลยมาแชร์ข้อคิดนะครับเพราะว่าเป็นที่ยอมรับกันนะครับในหมู่นักปฏิบัติธรรมนะครับไม่ว่าสายหลวงพ่อฤาษี หลวงปู่ปานพระปรมาจารย์ใหญ่นะครับก็ยืนยันว่า ให้พยายามทำ ร่วมบุญกฐินนะครับแล้ว ฐานะความเป็นอยู่นะจะเปลี่ยนแปลงนะครับบุญกฐินจะส่งภพนี้แม้แต่ผู้ศึกษาวิชาธรรมกายนะครับก็เป็นที่รู้กันว่ากฐินทานนะครับจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ฐานะความเป็นอยู่ แบบเห็นหน้าเห็นหลังเลยนะครับก็เป็นโคตรบุญใหญ่เลยในด้านมหาทานภายนอกนะครับผม ที่จะส่งผลเนี่ย ชัดเจนนะครับ ผู้ที่บำเพ็ญทางวิชาธรรมกายที่เขาศึกษากันเนี่ย เขาก็จะไม่พลาดบุญกฐินทานแม้แต่สายพระอาจารย์มั่นเองเหมือนที่ผมเคยไปถามหลวงปู่เหรียญนะครับผมที่วัดปทุมวนารามท่านก็ยืนยันนะครับว่าครูบาอาจารย์สายพระอาจารย์มั่นท่านก็พยายาม ศึกษาค้นคว้าในสมาธินะครับ หลายท่านเนี่ยมองเห็นตรงกันว่า กฐินทานเนี่ยเป็นโคตรบุญใหญ่อยากให้ร่วมจริงๆมัน ก็คือผ้านะครับผม จริงๆเขาเน้นเฉพาะผ้าและอย่างอื่นเป็นบริวารนะครับผมแต่อย่างว่าแหละในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมี ค่าใช้จ่ายหลายอย่างก็ต้องยอมรับกันอย่างที่เป็นจริงนะครับแต่จริงๆกฐินทานจริงๆเนี่ยคือผ้าเท่านั้นเองนะครับผม มีหลายวัดเนี่ยที่ให้เราไปร่วมได้นะครับผม ก็อย่างที่ พยายามโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ไม่ว่าของทางแม่ชีทศพรนะครับแต่ละวัดนะครับวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามทุกวัดนะครับที่ทอดกฐิน นะฮะหรือของวัดธรรมกายที่ผมทำไปหลัก นะครับ 40-50 บาทเขาทอดเนี่ยอย่างน้อยก็ ร่วมทอดอย่างน้อยเนี่ย 5,000 วัดบางคนก็บอกเฮ้ยตอนนี้เขาขยายเป็น 30,000 กว่าวัดที่เขาพยายามร่วมทอดกฐินกับที่ต่างๆนะครับ อะไรที่ดีของเขาเราก็ไปร่วมก็แล้วกันนะครับผมเอาพอทำได้นะครับเพราะผมจะมีวิธี นะฮะถึงเราจะไม่มีโอกาสเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับหรือเป็นเจ้าภาพผ้าไตรเราก็ไปร่วมเดี๋ยวผมก็จะ มีวิธีนะครับผมเพราะว่าเศรษฐกิจต้องยอมรับว่าไม่ดีโลกเข้าสู่ภาวะ สงครามและปัญหาใหญ่หลายเรื่องนะครับสภาวะเศรษฐกิจก็ไม่ดีแต่ยังไงก็ถ้าพอทำได้อยากให้ร่วมนะครับหลายๆที่นะครับ อยากให้ร่วมกับเขาเอาพอทำได้อะนะครับแบ่งเงินมานะครับไม่ให้เดือดร้อนแต่ถ้า นะครับยังพอมีปัจจัยนะครับเพราะมีหลายวัดเหมือนวัดท่าซุงก็ รู้สึก ก็เหมือนหลักร้อยมั้งนะครับผม ไม่ได้ มากเท่าไหร่อ่ะนะครับที่เขาแบ่งให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันลองเข้าไปดูในของ เว็บวัดท่าซุงนะครับผมหลายที่อยากให้ร่วมเพราะว่ามันมีอานิสงส์ใหญ่จริงๆแล้ว เหมือนที่ให้น้อมนะครับ อย่าทำแล้วเอาบุญคนเดียวนะครับคิดอย่างนี้ จุดธูปนะครับอธิษฐานไม่ว่าเราจะทำน้อยทำมากนะครับ กำหนดนะครับเอาไว้ศูนย์กลางตัวนะครับผมหรือตามฐานที่คุณ ทำแล้วนะครับผมเกิดพลังนะครับไม่ว่าอุณาโลมกลางอกนะครับ แล้วอธิษฐานนะก็จะจุดธูปก็ได้นะครับผมต่อหน้าพระนะครับ นึกถึงผ้ากฐินเนี่ยและให้หมู่ญาติสายญาตินะครับผมอันนับชาติไม่ได้ที่เรา เคยเกี่ยวข้องนะครับหมู่ญาตินะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับลูกหลานเหลนโหลนลื่อนะ จนถึงนะครับทวดนะครับผม7โคตรหน้า7โคตรหลังนะครับผมเรียกบรรพชนมา ทุกภพทุกชาติเลยไม่ว่าเกิดในภพไหนนะครับเทวภูมินะครับผมทุกติภพ หรือสุคติภพให้มาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมถวาย กฐินเนี่ยครับให้แค่น้อมนึกนะ ให้เหมือนจินตนาการเนี่ยให้เหมือนมีมือเนี่ยมาจากทุกทิศเลยนะครับจากหมู่ญาติสายญาติผู้มีพระคุณทั้งทางโลกทางธรรมครูบาอาจารย์คุณหลวงพ่อวัดปากน้ำพระอาจารย์มั่น หลวงปู่หมุน หลวงปู่ปานหลวงพ่อฤาษีคุณศรัทธาใครท่านอาจารย์เทศนะครับผมครูบาศรีวิชัยพระปรมาจารย์สายเขาอ้อพระสังฆราชสุข นะครับบางท่านศรัทธาหลวงปู่เดินหนก็ขอบารมีครูบาอาจารย์มาร่วมกันถวายกฐิน ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับถวายให้พระรัตนตรัยบูชาธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตหรือน้อมนะครับ ไปยัง นะครับดึกดำบรรพ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังคงดำรงพระชนชีพอยู่ในจักรวาลอื่นหรืออยู่ในมิติอื่นอยู่ในพระนิพพานชั้นลึกๆอะไรก็อธิษฐานไปนะครับ น้อมไปนะครับผม ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะครับผม ได้เป็นผู้รับนะครับผม เราจะมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะครับไปซ้อนกลางตัวพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีมากมายกว่าท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่คุณก็จะได้อานิสงส์แบบมหาศาลให้นึกน้อมใช้จินตนาการนะครับลองทำดูลองทำดูนะครับกฐินทานจะยิ่งใหญ่หัวใจเราก็ต้องคิดเผื่อคนอื่นนะครับผมในสภาวะเศรษฐกิจที่มันรัดตัวเนี่ย หัวใจเราก็ต้องเหมือน คิดให้ใหญ่กว่าตัวเองนะครับผมเราจะได้ หมดความเห็นแก่ตัวนะครับ จิตที่มันหมดความเห็นแก่ตัวและ คิดประโยชน์ อันยิ่งใหญ่ต่อวัฏฏะสงสารเพราะจิตเนี่ยนะครับมันคิดเลย ความต้องการของตัวเองจิตมันจะมีกำลังคุณเอาไว้ต่อสู้กับอุปสรรคนั่นแหละนะฮะ กฐินจะมีประโยชน์อันยิ่งใหญ่มันต้องมีประโยชน์ต่อส่วนรวมให้มันมากขึ้นกว่า ตอบแทน ฐานะของตัวเรานะฮะ คือคิดให้ใหญ่ให้เป็น ให้กฐินเนี่ย เป็นเหมือนทุนอันยิ่งใหญ่ของสรรพสัตว์ทั้งวัฏสงสารนะครับทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จักนะครับให้ส่องส่งนะครับ ต่อ นิพพานสมบัตินะครับต่อมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติต่อพรหมสมบัติต่อคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ นะฮะในโลกละเอียดที่จะเนื่องด้วยพระธรรม นะครับเป็นปัญญาบารมีเป็นความเสียสละ ต่อทั้งตัวเองและพระศาสนานะครับเป็นความเสียสละแต่ละขั้นแต่ละขั้นไป แล้วกฐินเนี่ยนะครับมันถึงจะได้รับประโยชน์อันยิ่งใหญ่ทั้งรูปธรรมนามธรรมจริงๆนะครับคือคิดให้เลยตัวเองนะครับ อธิษฐานให้ ยิ่งใหญ่ ให้สรรพสัตว์ทั้งสังสารวัฏนะครับ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกับเราจะน้อยจะมากให้เราคิดอย่างนี้แล้วหมั่นน้อมนึก นะครับเรามีตังน้อยร่วมกับเขาได้นิดหน่อยเนี่ยนะครับ ไม่ว่ากับทางแม่ชีทศพรท่านแม่ชีทศพรกับวัดธรรมกายนะครับที่เขาทำกฐินมากมาย หรือวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามวัดท่าซุงไม่ว่าวัดไหนอะนะครับกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ พระท่านอยู่ในไฟสงคราม เราก็พยายามนึกน้อมนะครับทำบุญแล้วพยายามคิดถึงบ่อยๆ นึกน้อมตามฐานบ่อยๆนะครับให้มันส่งพลัง นะฮะนึกน้อมไปอย่าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรัตนตรัยทั้งหลายที่เที่ยงแท้แล้วนะครับเลยสมมุติสงฆ์ที่รับกฐินทานคุณก็จะได้บุญอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะครับ กลั่นให้เป็นแก้วผลึกเลยนะฮะ เหมือนนึกน้อม ที่ผมเคยให้ทริคว่า นะครับให้ที่น้องคนนั้นนะครับน้องผู้หญิงท่านนั้นบอกว่าให้ลองนึกน้อมไปใส่บาตรให้พระพุทธเจ้านะครับที่ อยู่ในสมรภูมิรบของธรรมธาตุนะครับ ที่มีนับล้านล้านนะครับอสงไขยพระองค์ดึกดำบรรพ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ยังมีกายมนุษย์นะ ก็มันก็เป็นเรื่องแปลกดีนะครับผม แต่จะได้พลังมหาศาลท่วมท้นไปถึงทุกธรรมธาตุนะครับให้หลวงพ่อวัดปากน้ำหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ละไมคุมบุญไปก็ได้หรือหลวงปู่เดินหน สายพระบรมครูโลกอุดรต่างๆนะครับพระอุปคุตอย่างเงี้ยนะครับให้ท่าน น้อมไปก็ได้เหมือนกันนะครับ คิดให้ใหญ่ที่สุดอะแล้วผลตอบกลับมาหาเราอะมันจะตอบกลับมาทุกทางเหมือนกันคุณอ่ะ เรื่องพิเศษวันเนี้ย มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเล่าให้ฟังว่า น้าท่านเองอะ ทำกฐินแล้วยิ่งจนนะครับทำโรงทานแล้วยิ่งจนทั้งที่ครูบาอาจารย์บอกว่าจริงๆถ้าทำโรงทานกับกฐินเนี่ยมันจะคู่กันเลยที่ฐานะมันจะเห็นหน้าเห็นหลังคือมันจะคล่องตัวล่ะ ขึ้นเลยนะครับถึงมีแม้มีอุปสรรคมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับทำมาหากินก็จะ ได้ผลตอบแทนที่ชัดเจนแต่ทำไมน้าสาวของเขาเนี่ยยิ่งทำยิ่งจนเพราะอะไรเพราะว่า พี่คนเนี้ยเขาสังเกตคือเริ่มต้นค้าขายมาเนี่ย เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับเขาเป็นลูกมือซะอีกตอนหลังเขาแยกมาทำเอง เขาสังเกตว่าเอ๊ะ ทำไมน้าสาวเนี่ยยิ่งทำบุญเนี่ย ยิ่งจนลงเรื่อยๆจากที่มี หลายล้านกลับมามีหนี้นะครับ เป็นหลักเกือบ10 ล้านเพราะอะไร แกก็สงสัยนะครับแกทำเองเนี่ยแกก็รวยขึ้นเรื่อยๆแต่ทำไมน้าสาวแกเนี่ยสวนทางกัน แกค้นพบว่าอ๋อเพราะอย่างนี้นี่เองที่ทำไมทำแล้วยิ่งจนนะครับเพราะน้าสาวนะครับขายส่งไม่ว่ากะปิเครื่องแกงเนี่ยแต่ทว่า น้าสาวอ่ะ พูดตรงๆว่าแอบโกงลูกค้าคุณเครื่องแกงก็ตัก9 ขีดครึ่งนะครับ กะปิก็บางทีก็8 ขีดคือลูกค้าจะสั่งเยอะนะครับ เหมือนเห็นแกใจบุญอ้าวที่ไหนได้แกไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับผม แกนะฮะมีพฤติกรรมกับคนใกล้ตัวเนี่ย ไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะครับกับ ญาตินะฮะ โดยเฉพาะกับลูกค้ากับสัมมาอาชีวะของแกเนี่ยแกทำลายมันซะป่นปี้เลย บางทีลูกค้าสั่งผลไม้เท่าโน้นเท่านี้แกก็พยายามยักให้ไม่ตรงนะครับ แต่แกเนี่ยนะครับกลับไปมั่นใจในว่ากองบุญจะช่วยแกได้คือคนพุทธของเรา คิดอย่างนี้เยอะนะครับผม คือกลายเป็นแทนที่ทำบุญนะครับผมจะเอาไว้นะครับลดละกิเลส กับเอาบุญใหญ่เนี่ยนะครับตั้งใจจะเอาบุญใหญ่เหมือน เอาผลบุญอะ เหมือน ลบกับบาปได้ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ มันเป็นคนละเรื่องนะครับผม แกมุ่งมั่นแต่จะเอาบุญใหญ่นอกตัวนะครับแกกับคนใกล้ตัวกับลูกค้าเนี่ยแกโกงสะบั้นหันแหลกเลย พี่คนนี้แกก็บอกว่าหลายคนก็พยายามเตือนว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ย สัมมาอาชีวะ นะครับผม การซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยมันเป็นพื้นฐานแรกเลยที่ควรทำ แต่แกไม่ใช่เลยนะครับเอาเปรียบได้โกงได้นะครับผมเห็นแก่ตัวได้แกทำหมดเลย เพียงเพื่อว่าแกจะได้เป็นประธานกฐินทำเยอะๆไปเปิดโรงทานทำเยอะๆแล้วบุญมันจะได้ที่ไหนนะครับ เหมือนครูบาอาจารย์หลายท่านให้ข้อคิดว่าควรมละบาปก่อนบำเพ็ญบุญคือเราต้องถือศีลให้ได้ก่อนนะครับกรรมบท10เรามีไหมในแต่ละวันนะครับความเที่ยงตรง ต่ออาชีพของเราเนี่ยเรามีไหม นะครับผม ความเมตตาต่อคนใกล้ตัวนะครับ ลูกค้า ลูกหลานนะครับพ่อแม่ทิศทั้ง6เนี่ยเราดูแลดีหรือยังก่อนจะไปทำบุญให้ พระศาสนานะครับ กับคนไกลตัวที่เรียกนาบุญญาเขตแต่จริงคือทุกคนเนี่ยคือนาบุญญาเขตนะจริงๆแล้ว ทุกคนที่ใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นฆราวาสนะครับผม หมูหมากาไก่ถ้าเราคิดให้เป็นแล้วนะครับเรามีหลักคิดแล้วเนี่ยทุกคนคือนาบุญญาเขตนะครับจะน้อยจะมากนะ แม้ต่างกันถ้าระวังใจให้ดีนะครับทุกอย่างเนี่ย ก็จะเป็นทางมาของทะเลบุญได้หมดเลยไม่ว่าใกล้หรือไกลนะฮะ แต่แกกลับใช้เวลาและโอกาสนะครับผมโกง นะครับ ทำซ้ำๆอย่างเงี้ย หลายปีนะครับจนเป็นหลายสิบปีก็ยังไม่เลิกทำ เพราะฉะนั้นแกยิ่งทำกฐินนะครับเป็นเจ้าภาพด้วย เจ้าภาพโรงทานด้วยแต่ยิ่งทำก็ยิ่งจนจากร่ำรวยบอกแล้วนะครับมีหลัก5 6 7 ล้าน กลายเป็นมีหนี้เกือบเป็น10 ล้านนะฮะ แกก็ยังไม่หยุดนะครับใครหลายคนเตือน จนมาถึงวันนี้แกก็ยังไม่หยุด เอาเปรียบคนอื่น สิ่งนี้สำคัญเรื่องศีลนะครับผมชาวพุทธเรามองข้ามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกนะครับผม ศีลเลนะโภคสัมปทานะครับทางมาแห่งลาภทางทรัพย์ทั้งปวงนะครับผมมหาโชคมหาลาภทั้งปวงก็คือศีลนะครับผมกำลังของศีลนั่นแหละนะครับผมสูงกว่าทานบารมีและแกทำเป็นอาจินยกรรมคือ โกงคนทุกวันโกงคนอื่นทุกเม็ดเพียงแค่จะเอาบุญกฐินทานผ้าป่า นะครับลงทานมาช่วยแกให้ฐานะดีซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณทำไม่กี่วันแต่คุณโกงคนอื่นทุกวันมันเป็นอาจินยกรรม นะฮะ จิตหมกมุ่นแต่การจะเอาเปรียบคนอื่นนะครับแล้วจะเอาบุญทำบุญเนี่ยทำอย่างเห็นแก่ตัว ยิ่งทำกฐินยิ่งจนเนี่ยมันก็มีจริงๆ ส่วนคุณพี่ท่านเนี่ย ท่านก็พยายามเอาตัวอย่าง จากน้าสาวแกนะครับแต่แกนะครับ เน้นนะครับสัมมาอาชีวะจริงใจกับลูกค้าทำทานบารมีไปด้วย นะครับ แถมได้แถมนะครับผม ซื่อสัตย์เที่ยงตรงและพยายามมีเมตตาในวันต่อวันแกบอกว่าทำเหมือนกันน่ะ เอาหลักง่ายๆอ่ะ ก่อนนะครับซื่อสัตย์กับคนใกล้ตัวกับสัมมาอาชีวะก่อนเมตตากับ หมู่ญาตินะครับผม กับคนใกล้ตัวก่อน นะครับถึงจะไปทำบุญในพระศาสนาอันนี้ผมเห็นด้วยนะ อันนี้ผมเห็นด้วยมากๆแกบอกว่า จากแกไปลูกจ้างอ่ะจนตั้งร้านได้แกเลยย้ำบอกผมว่าศีลนะสำคัญและความเที่ยงตรงนะครับ ต่อสัมมาอาชีวะ เที่ยงตรงซื่อสัตย์กับคนใกล้ตัวนะครับผม เมตตากับคนใกล้ตัว นะครับทำเอา คุณธรรมใกล้ๆตัวก่อน นะครับเอาสิ่งง่ายก่อนเนี่ยสำคัญ ผมก็อยากให้เป็นข้อคิดว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับเน้นหนัก ถือศีลวันต่อวันให้มีมหาเมตตาบารมีเพราะว่าเราเมตตาต่อคนอื่น เมตตานั้นก็จะกลับมาสู่ตัวเรานะครับเอาคนใกล้ตัวก่อนนะครับ ไปทอดกฐินที่ไหนนะครับ แม้เราเคยทำสิ่งที่ไม่ดีไว้นะ ก็ ตั้งต้นนะครับตั้งใจใหม่ สมาทานศีลก่อนนะครับผม และหลังจากนี้พยายามถือศีลให้ได้ศีล5ศีล8กำลังของศีลต่างหาก ที่จะเป็นทางมาสู่สมบัติใหญ่นะครับทั้งทางโลกทางธรรม นะฮะลองกลับไปเป็นข้อคิดนะครับผม ว่าให้มีมหาเมตตาต่อคนอื่นนะครับความซื่อ และเน้นศีลนะครับผมเน้นศีลก่อนนะครับวันต่อวัน นะฮะ กำลังของศีลเนี่ยสูงกว่าทานบารมีและส่งเสริมผลของทานบารมี ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าเราจะทำทาน นะครับทั้งในและนอกพระศาสนา ศีลสำคัญมากการตั้งใจในศีลนะครับและคิดให้ใหญ่กว่าตัวเองให้ผลแห่งมหาทานนั้น อุบัติแก่ทุกสรรพชีวิตนะครับ เป็นทางมาแห่งความสุขทั้งทางโลกทางธรรม ทำทานแล้วนะครับทำมหากาลทานอย่างกฐินเนี่ย ก็ให้ยังความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งสังสารวัฏนะครับ คนที่รู้จักไม่รู้จักให้ร่วมกันยกกฐินเนี่ยนะครับ บูชาธรรมพระรัตนตรัยทั้งปวงขอมหาผลที่ได้นะครับยังความสุขให้สรรพสัตว์ทั้งสังสารวัฏทั้งผู้ที่ไปพระนฤพานแล้ว นะครับ และผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดในทะเลทุกข์ทั้งอาหารการกินนะครับที่เราเบียดเบียนชีวิตหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับผม ต่อทุกสรรพสัตว์ ให้มา ยกผ้ากฐินทานเราเนี่ยถวายพระพุทธเจ้าพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะด้วยกันนะครับผม คิดให้ใหญ่ นะฮะผม ให้ใจประกอบด้วยพรหมวิหารอันยิ่งใหญ่นะครับโดยศีลอันยิ่งใหญ่นะครับและนึกให้เป็นอนุสตินะครับในกองบุญกองทาน เราก็รวบภาวนาไว้ด้วยกันนะทั้งทานศีลสมาธิทั้งภาวนากำลังของเราจะสูงสุด เมื่อประกอบด้วยเหตุสามส่วนทั้งทานศีลสมาธิภาวนา นะครับผมมีใจยิ่งใหญ่ด้วยปัญญา และ มหาเมตตามีพรหมวิหารครบถ้วน ผมเชื่อว่าอานุภาพแห่งกฐินทานนะครับแม้เราจะร่วมน้อยร่วมมากนะครับ ขอให้มีใจยินดีกับเจ้าภาพนะครับไปสวมกับท่านก็ได้เวลาท่านยกผ้าถึงเราจะไม่สามารถเป็นเจ้าภาพได้เอง ผลนั้นนะครับก็ได้อานิสงส์มากกว่า 90% นะครับลองทำดูลองทำดูคนไทยชาวพุทธขาดมุทิตาคุณ นะครับผม สำคัญมากตัวนี้ลองทำดูนะครับและผมเชื่อว่าผลนั้นจะส่งให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ
ได้เห็นผลของกฐินทานในชาตินี้เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเราทำครบนะให้ครบองค์ทานศีลสมาธิภาวนาหมั่นแผ่เมตตาให้วงสรรพสัตว์คือทำบุญแล้วต้องคิดถึงบุญนั้นทุกวันนะให้มาส่งเราเดี๋ยวนี้วันนี้ บัดนี้นะครับพยายามกรวดน้ำนะครับ เรียกบุญเนี่ยทั้งเช้าทั้งเย็นให้มาส่งเดี๋ยวนี้วันนี้ นะครับให้บุญอุบัตินะ ชาตินี้
ลองทำดูนะครับอธิษฐานให้ครบองค์นะครับเพราะสภาวะเศรษฐกิจเนี่ย น่ากลัวมาก นะครับแล้วมีอะไรบางอย่างนะครับผม ซึ่งมันอาจจะรวมกันนะครับผมมหาอุปสรรคใหญ่รวมมันโจมตีชาวโลกอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้เราจะต้องอยู่ในบุญใหญ่นะครับ อธิษฐานนะครับ รวบบุญไม่ว่ากฐินทานวิหารทานหรือตั้งกองทุนให้พระสงฆ์เนี่ยเราต้องเอาบุญใหญ่มหาทานบารมีนะครับมาช่วยเราในเดี๋ยวนี้วันนี้บัดนี้ นะครับ ให้เกิดผลให้ได้เพื่อตัวเราเองจะได้อยู่รอดปลอดภัยเราอธิษฐานทำกันให้ครบนะครับผมขอให้ผลแห่งมหากาลทานนะครับผมที่เราท่านทั้งหลายได้ทำไว้ใน กฐินทานนะครับส่งผลนะครับวันนี้เดี๋ยวนี้บัดนี้นะครับ ให้เรานะครับตั้งไทยมหารัฐจักรพรรดิราชาได้นะครับช่วยเหลือชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งสังสารวัฏได้เป็นมหัศจรรย์ นะครับขอขอบคุณคุณน้องตำรวจที่เป็นเจ้าภาพนะครับ ทำนะครับผมออกแบบโปรไฟล์ให้รวมถึงนะครับเจ้าภาพนะครับที่ซื้อลิขสิทธิ์ของ KineMaster ให้นะครับเขาผมบอกว่าเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพให้เองนะครับผมก็บอกว่าผมนี่อยากซื้อ <laughs> เขาบอกอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวเขานะครับซื้อลิขสิทธิ์ได้เอง ขอให้น้องทั้งสองนะครับก็ได้บุญมหาศาลจากเป็นเจ้าภาพนะครับช่วยซื้อลิขสิทธิ์ของ KineMaster ตลอดนะครับผม ด้วยนะฮะผมสาธุสาธุกับทุกท่านนะครับใน ทุกบารมี30ทัศของชาวพุทธทุกท่านด้วยครับขอให้ผลบุญแห่งมหากฐินทานนะครับ ที่ผมเองนะครับเป็นเจ้าภาพพยายามเป็นเจ้าภาพนะครับกับทุกวัดที่รู้จัก นะครับผม ส่งปรากฏกับทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับผม